ดี ไอ วาย สุดๆครับ
สุดครับ
โอ้โหน่ารักน่าชังครับ
ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่าเนาะบรรยากาศดีกว่าที่คิด
สองตัวโลสองขีดครับผม
นี่ไงสุดความอร่อยน้องสแตมกินกบได้นะครับ
อืม
ครับโอ้ทางใช้ได้เหมือนกันครับคุณเองครับนี่
ใช้ได้ใช้ได้ ว้า
โอ้โหใช้ได้ใช้ได้ครับเนี่ยเริ่มสูงแล้วครับ
ว สบายมาก
ไปแล้ว
ไปบ้านสกอร์ได้ก็ต้องของลุงพูนนะกะจ้า
เบา ลงพูนอ่ะคุณเองก็
ลุงพูนได้เป็นเกียร์ธรรมดาค่ะ
คนละครับนะน้องสแตมก็มาบ่อยอยู่แล้วใช่ไหมครับที่นี่
มาสองรอบค่ะ
ยังยัง
อ๋อ
มาจะมาตึกสวนยายค่ะ
อ๋อ
ตรงนี้ยังเนาะโอ้เฮียดูละ
จ้าจ้า โอ้สวยสวยสวยอ่ะอือหือ
แต่ฝุ่น อยู่งามขนาดเลยเบียร์
สวยอ่ะต่อครับเรามาแคมปิ้งทำอาหารก่อนเนาะ
เจ้า
ครับโอ
โอ้แส้งยังมีอยู่
นี่สวนใครเอ่ยยังไม่ถึงใช่ไหมครับน้องสแตม
เดี๋ยวเรา
ถึงแล้วค่ะ
อ๋อถึงแล้วเหรอ
ว้า วจอดตรงนี้แล้วกั้น
ถึงแล วอ่ะครับ
แอมตรงไหนนอ
ต้องรีบเก็บบรรยากาศก่อนที่พระอาทิตย์จะหมดไปนะจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ
เจ้า
ครับไปครับก็มาสวนแห่งนี้ไม่เคยมาเลยนะตอนนี้เราก็ขนสัมภาระมากับรถของลุงพูน Channel นี่เห็นไหมโอ้โหของเยอะแยะมากมายเลยเนาะ
โอ้ ต้องใช้กระบะขึ้นไปใช่ไหม
ครับไหวไหมเนี่ยสาวๆ
สบาย
สบายมากนะ
เดี๋ยวก็เดี๋ยวไปทักทายเจ้าของสวนก็ต้องอยู่ข้างใน
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้ถ้าทายเจ้าของก่อนได้ได้ครับเป็นคนรู้จักของลุงพูนนะครับไปโอ้โหไปทิพย์ชอบแบบนี้เลยครับแบบอยู่กับติดธรรมชาตินะครูเองเนาะโอ้โหสวยมากเลยครับ
ครัวจักสาน
ลูกพ่อไก่
ครัวจักสานอ๋อบ้านหลังนี้คือครัวจักสานใช่ไหม
ค่ะที่ตอนนั้นมา
อืมน้องน้องสแตมมาประมาณสองครั้งเนาะรอบนี้รอบนี้ครั้งที่สองแล้วครั้งที่สาม
ค่ะ ครั้งที่สองครั้งที่สองค่ะ
ครั้งที่สอง
เจ้า
ครับนี่
ยูกับใส่หาลูกเหรอ
อ๋อกะไอ้ดำไม่รู้มั้งกะ
<laughs> ลุงพูนงง
เออนี่ครับไอ้ดำครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นอนด้วยกันนี่ก่อนนั่นแหละ
ครับตอนนี้ลุงพูนบอกว่าจะขับรถขึ้นมาให้เรานะแต่ว่าเราจะเดินชมบรรยากาศกันเนาะ
ดูวิวตรงนู้นนะงามงาม
ครับ โอ้เดินตามน้องสแตมครับ
ตรงไหนเอ่ย
มาให้บนเนี่ยเนาะ
โอ้
วันนั้นเราก็มาตึกนี้ อ๋อ
อ๋อครับโอ้วิวบ้านน้องนี่สวยนะเนี่ยครับทำไปเล่นไปเนี่ยบ้านน้องสแตมอะครับอันนี้คือยังโซนของหมู่บ้านการฮาวอยู่ใช่ไหมครับ
ตรงนี้สวยมาก
น่าจะแม่นนะคะ เพราะว่าถ้าขึ้นไปนี่กับแหมหมู่บ้าน
เนาะ อ๋อ
น่าจะของการฮาวอยู่เจ้า
การฮาวอยู่เนาะครับเล่นเก็บบรรยากาศไปเรื่อยนะ
เจ้า
ครับก็เดินตามสาวงามประจำหมู่บ้านนะโชคดีที่ช่วงนี้น้องเรียนออนไลน์นะ
อยู่บ้าน
ก็เลยได้เจอกันไม่งั้นนี่ไม่ได้เจอเนี่ยโอ้โหแล้วช่วงนี้ยังทำงานฮาวโฮมอยู่หรือเปล่าครับ
ทำค่ะ ทำเสาร์อาทิตย์ค่ะ
ทำเสาร์อาทิตย์แต่ว่าวันธรรมดานี่คืออ่า
เจ้า อยู่บ้านค่ะเรียนออนไลน์
เรียนอยู่บ้านเรียนออนไลน์ครับอืมโอ้วิวนี้สวยมากน้องสแตมไปชมวิวหน่อยไหม
ตรงนี้สวย
ไป นี่นะครับเราเดินแล้วเราก็เริ่มหอบแล้ว <laughs> ครับ โอ้โหนี่วิวสวยครับ
หนาวแล้วเนี่ย
เริ่มหนาวแล้วเออเสื้อไหวไหมเนี่ย
ห้าโมงหนาว ได้อยู่ค่ะ
ได้อยู่เนาะครับนี่ ครับ
ลานตรงขั้นมีลานด้วยกะ เยี่ยมเลยอ่ะ
ของบ้านหลังเราอ่ะเหมือนจะมีประตูอยู่ตรงนั้น
โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเราจะมาขนของลงรถกันก่อนนะครับเนาะ บรรยากาศดีมากครับ เซลฟี่สามร้อยหกสิบองศาครับ ก็จะมาทำอาหารในยามใกล้มืดวันนี้นะครับนะ กับกับวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้กบนะครับ โอ้โหขนของลงก่อนครับ
กินคุณ
โอ้โห ไป ครูเอี้ยงเสียงมาแต่ไกลแล้วนะ โอ้โหนี่คือลานแคมปิ้งของพวกเรานะครับในวันนี้ครับอือหือขนของกันลงมาก่อนมี อ่าโต๊ะสนาม มีเต็นท์นะครับนะครับโอ้โห ลุงพูนก็ตะเตรียมให้เราด้วยเห็นไหม ลุงพูน
ครับ เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดบรรยากาศครับผมชอบ
สุดยอดไหมครับ
ยกนิ้วเลยเนี่ย ครับนะขนของมาก่อนมีอะไรบ้างครับเนี่ยหลายอย่างเนาะมีหม้อดินใช่ไหมครับ
จ้ะ
เมนูในวันนี้เราจะทำอะไรครับคุณนี่ครับ
กบหม้อดิน
กบหม้อดินนะครับนี่แล้วก็อ่ามีของที่เราเตรียมไว้อาหารต่างๆผัก เนื้อกบนะครับโอ้โห มีลานอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับพอดีเราขอเจ้าของแล้วนะครับนะแต่ว่าต้องทำงานแข่งกับเวลาครับก่อนที่พระอาทิตย์จะลับขอบฟ้าอีกแล้ว ครับ เมื่อกี้อ่า
อันยัง
อยากจะทักสายฮาแต่สายฮาบอกว่าขอเจอตอนกลางคืนเพราะสายฮายังไม่ได้เข้าช่อง
ครับ
beerทริปเลย
ครับอันยังมุ่นอ่ะขอให้ได้นะ
ฮะยังนะลุงพลเดี๋ยว
กบกบกบดิน
ฮะกบฮะเปิดเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่แหม
เปิดกบอ่ะ
ผมชอบบรรยากาศมากเลยครับ
ขอเบียร์สิงสารสัตว์เบียร์กันด้วย
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศเริ่มจะเย็นลงแล้วแต่น้องสแตมของเราไม่มีทีท่าว่าจะหนาวเลยหรือเปล่า <laughs> เริ่มแล้วใช่ไหมจ๊ะ
เริ่มแล้วค่ะ
เริ่มแล้วเนาะครับ
เออ
โอ้คุณเอี้ยง
โอ้โทษไอ้เปี้ยเอามะนาวคัด
โอ้โห
เอามะนาวคัดผิวเรียบร้อย มาฮื้อมัน
กบตัวใหญ่มากครับผมบอกบ้านลุงพูนอุดมสมบูรณ์ไหมทั้งกบนะครับ
เอามือเทียบ
กบก็ใหญ่
เอามือเทียบสิ
<laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะดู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  ครับ อ่ะเดี๋ยวให้ภาคการทำอาหารครัวเอี้ยงนำทีมเรานะครับเนาะส่วนพี่ทิพย์จะเป็นคนถ่ายทอดมานะครับเป็นตากล้องนะครับ ครับตอนนี้ ลุงพูนของเราก็มาทำเตาธรรมชาติกันนะ
ครับ อันนี้ผมเพิ่งไปถลุงเหล็กมาครับ
ฮะ
<laughs>
<laughs> อุปกรณ์มีเหล็กนะครับนะนี่ ดี ไอวาย
อ่า
สุดๆครับ
สุดครับ อืม
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ำคืนนี้ผมขอทักทายสายฮาหน่อยนะครับยังไม่ได้เจอเลยในช่อง beerทริปครับ
ครับได้ครับได้ได้ครับ
ได้เลย
ช่วงนี้สายฮาหน้าหน้าเป็นผีอยู่ครับผม
ฮะ <laughs> นะเคลียร์กันเองนะ
<laughs> ครับ
หลังกล้องเคลียร์กันเองนะครับ
ครับผม
ครับมาก่อไฟกันก่อน หม้อดินของเราครับนี่
โอ้ย อาจารย์โชว์
ครับ โอ้นี่อะไรครับเนี่ยน้องสแตม
ครกจิ๋ว
คกจิ๋วโอ้โห
พกในตำนานหรือเปล่า
ครับ
ตำพริกเหลือกแล้วนี่
สากในตำนานน้องกวางหรือเปล่า
โอ้ทำให้พี่นึกถึงนางเอกอีกคนหนึ่งนะครับน้องกวางช่องพี่
มีสากในตำนาน
สากในตำนานแบบนี้นะครับจิ๋วๆแบบนี้เลยครับแต่ว่าสร้างชื่อเสียงมาแล้วนะ <laughs> ต่อไปจะเป็นน้องสแตมสร้างชื่อเสียงในช่องพี่บ้าง กับคกจิ๋วในตำนานแบบนี้เลยครับนี่โอ้โหน่ารักน่าชังครับ คนก็น่ารักน่าชังเนาะ <laughs> ครับ ก็ลุงพูนจะมาก่อไฟแล้วนะครับ เราจะมาเอาชีวิตรอดที่สวนแห่งนี้นะครับนะ มาทำเมนูเด็ดๆในยามใกล้ค่ำในวันนี้นะครับ
เครื่องแกงพี่มาดูเร็ว
ครับมีอะไรไหมครับเครื่องแกงครับ น้องสแตมมีอะไรบ้างจ๊ะ
มีอะไรบ้างจ๊ะ
เจ้ามีตะไคร้ค่ะ
ครับ
กระเทียม
ครับ
จ้า
ข่า
ครับ
ค่ะพริกแห้ง
ครับ
มันมาใหม่ได้ไหมมา
หอมแดง ใบมะกรูดค่ะ
ใบมะกรูดโอ้โห
รากผักช
รากผักชี
ี
รากผักชีครับ
กะปิชูรสเกลือจบ
ปกติน้องสแตมทำอาหารบ่อยไหมครับเนี่ย
ไม่ค่อยได้ทำค่ะ
ไม่ค่อยได้ทำเนาะ
ส่วนมากแม่จะทำให้กิน
โอ
ว้าว้
ค่ะ
เมนูที่ชอบนี่เมนูอะไรครับ
ตอนนี้ไดไอ
คั่ว
เออ
เริ่ม
แห้งไก่ค่ะ
เริ่ม
คั่วแห้งไก่
ได้ไอ
มันจะคล้ายๆคั่วกลิ้งแต่มันจะใส่แบบ
เดี๋ยวเอาติ้ว
ใบ ใบสมุนไพรหรือเปล่า
อ๋อ
ค่ะเป็นใบเล็บคูดใบโกสนไงค่ะ
จ้าจ้า
ใส่เยอะๆมันจะอร่อยแต่มัน
ว้าว
อืม
เผ็ดนะคะแต่ก็ลำ
ได้ได้ นี้ว่างๆเดี๋ยวให้ครัวคุณเอียงทำให้กินนะครับเนาะ
จัดให้
คร
คั่วแห้งัไก่
บ
ตำตำเครื่องแกง
แต่ตอนนี้เอาเมนูกบให้รอดก่อน
อบอบอบอ่ะ
ลั่นเสาแล้ว
<laughs> ครับ
ตำไปก่อน
มาแล้วนางเอกสายฮาของเราครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่สูงค่า ไม่สูงค่าหรือเปล่าครับ
ค่ะ ไม่สูงค่ะ
ไม่สูงค่าเนาะหัวหน้าลุงพูนนะครับนะโอ้โหดูดูบังควันบังหมดแล้วเนี่ย
ครับ
คนอยู่คนอยู่หลังควันค่ะ
อ๋อคนอยู่หลังควันนะ
มันใช่หลังกล้องเนาะ
ครับปกติจะอยู่แต่ช่องครัวคุณเอี้ยงเนาะ
เจ้า
รอบนี้มาช่อง beerทริปเลยโอ้โห
เจ้าขอบคุณนักนะค่ะไอเบียร์
ครับโอ้ยินดีที่ได้เจอกันอีกครั้งนะครับสายฮา
ไปออกช่องใหญ่ครับผม
เจ้า
ครับน้องเหมียวสายฮาของลุงพูน Channel นะครับนะ
ชอบกินชอบแอวเนาะ
ก่อไฟเรียบร้อยแล้ว
อะไร
ซอกกินซอกแอลแถวไหนครับ
แถวโฟกุมนะครับ <laughs>
อ๋อแถวปงกลุ่มไม่ใช่ตอนนี้อยู่กาดฮาวอยู่
อ๋อครับผม
ครับแหม
อยู่สลวงค่ะกาดฮาว
สรวง สรวงกาดฮาวนะครับเนาะ
ป่าชุมชน
ครับ
ป่าใหญ่เหมือนกันค่ะ
ครับ
ววันนี้พา อ่า คุณเบียร์มานะคะ
ครับ
สุดทางเลยค่ะวันเนี้ย
สุดทาง
สุดทางเลยทางแสนโหด
โอ้โห ไม่น่าเชื่อว่าบรรยากาศดีกว่าที่คิดครับ
ยังไม่มีใครเคยมานะคะ
ตรงนี้นะ
ลุงพูนยังมาเคยมาเลยมานอนนะคะ แต่ว่ามามาเที่ยวอ่ะบ่อย
เหรอ
แต่มานอนนี่ยัง
ยังเลยนะ
คืนนี้คืนแรก
อืม คือนี่คือแรกเลย
ค่ะ
ครับผม
นอนแล้วไม่นอนนู้นเขาว่ากันอีกที
ครับ
จัดค่ะจัด
จัดเลยครับจัดเลย
เตรียมเต็นมาแล้ว
จัดเลยนะ
นี่เตรียมเต็นท์มาแล้วครับ
ครับได้เลย ได้เลยครับขอบคุณครับอ่ะ
โอ้ยเสียงหัวเราะ
อ่าข้างหลังข้างหลังอ่ะ
ต้องแหงควายตามพี่
อ่า
เดี๋ยวขอชักชักรูปกับสาวงามนิดนึง
สักหน่อย
ครับตัวใหญ่โคเรียนก็มาตำพริกให้นะ
ช่วยตาม
ช่วยน้องสแตมนะหรือว่าน้องสแตมช่วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ครับ
โคกน้อยเหรอ
ครับ
ค่อยๆตาม
เดี๋ยวเราจะมากินอาหาร ยามใกล้ค่ำพระอาทิตย์ใกล้ลับขอบฟ้าในวันนี้นะครับ
เจ้า
บรรยากาศดีกว่าที่คิดมากมายครับ
โอ้ใครจะครัวนี่คือเนาะ
โอ้ลุงพูน
ฮะ
ผมอีกแล้วใช่ไหม
ผมมีแล้วใช่ไหมครับเพชรฆาต
เพชรฆาต
เพชรฆาต
เพชรฆาตนะครับ
ครับ
อันนี้ขอใส่เครื่องก่อนเนาะ
โชคดีที่น้องสแตมกินกบได้นะครับเนาะครับ
เผาก่อนค่ะ เผาก่อนเนาะ
อ๋อเขาก็
อ๋อต้องเผาก่อนเนาะอ่ะสาวๆทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตไปดูลุงพูน
เจ้า เผากบ
เผากบก่อนนะจ๊ะ
จ้ะ
ครับ อ่ะมาฝั่งสายฮากับลุงพูนหน่อยนะครับเนาะครับ นี่
ลุงพูนี่ชอบของสดค่ะ
โอ้เหรอ <laughs> ไม่ลุงพูนนี่งงเลยนะงงมุกสายฮาเลยนะ
งงเลยครับ
<laughs> อ่ะ ครัวไปเรื่อยๆครับ
อ๋อ
สดก็ลงมูล
สดสิครับ
โอ้
จุ๊บหน่อย จุ๊บหน่อย
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อยจุ๊บเออโอ้โหแหม
ช่องเปิ้นเสียหมด
<laughs> ไม่ขนาดนั้นสนุกสนานครับแหม
สนุกสนาน
เนี่ยก็
เดี๋ยวเราจะเผากบก่อนนะครับ
ได้เลยครับโอ้โหตัวใหญ่จริงๆครับขอบอกครับ
สองตัวโลสองขีดครับผม
ครับเพราะว่าเราชั่งมาก่อนหน้านี้แล้วนะ
ครับผมใช่ครับ
ครับ ใช้เวลาย่างนานครับลุงพูนครับ
เอ่อแค่เผาให้หนังมันเปลี่ยนสีเฉยๆครับ
อ๋อแล้วก็ลอกหนังออกหรือไม่ต้อง
ครับ ไม่ต้องลอกครับ
ไม่ต้อง ครับ แล้วก็เดี๋ยวก็สับสับใส่หม้อดินของเราเลย
ครับ สับสับสับใส่หม้อดิน
ครับ
เราจะเผาให้หนังมันเอ่อแค่เกรียมเกรียมครับผม
อ๋อแค่เกรียมๆนะครับนะ
รู้สึกว่าปวดหลังปวดเอวมากเลยครับช่วงนี้
ได้ได้ <laughs> ลุงพูนบอกว่า ลุงพูนบอกว่าปกติอยู่ช่องผมนี่
โอ้โหใส่แบบรัวๆเลยครับ
เมือง <laughs> ภาษาเมืองเหนือนะครับนะ
ครับผม
ใครที่ไม่ค่อยเห็นลุงพูนพูดอ่าภาษากลางดูในช่อง beerทริปนะครับ
ครับสำเนียงเป๊ะเวอร์ครับผม
<laughs> ไปเวอร์ <laughs> อ่ะครับย่างกันไปเรื่อยๆครับโอ้โห
เดี๋ยวรอถ่านมัน นี่อีกแป๊บหนึ่งเนาะ
ได้เลยครับ ใส่ตะไคร้เข้าไปครับ
เจ้า
ดูฝีมือน้องเต็ม ซอยตะไคร้เนี่ย
มีดบาง
โอ้
มีดบางบาง
สั้นยงยง
ครับ
เครื่องแกง
แต่ละท้องถิ่นก็จะมีสาวงามนะครับเนาะครับโชคดีที่ได้เจอกับน้องสแตมนะครับ
เจ้า
อนาคตคงจะได้มาเป็นสีสันในช่อง beerทริปเรื่อยๆเนาะ
แมนถ้าน้องว่างนะมาลอง
ครับ ถ้าน้องเขาว่างนะครับเนาะยินดีมิเจียสาว
ยินดีเนาะ
ดีค่ะ
<laughs> จ้ะครับ ตามไปเรื่อยๆนะ
อ่อมกบ ความหวังอยู่ที่ลุงพูนเนอะ
ครับลุงพูนไหวนะ
ลักไปไทยสอง
อ่ะไปดูคู่หูดูโอฝั่งนู้นก่อนจะไหวหรือเปล่ามา
สองคนท่าน
กบกอดกันอยู่ค่ะกบกอดกันอยู่ <laughs>
ลุ้นกันที นั่น <laughs> ไม่ใช่
แพะในป่านะนะ
ครับ รู้สึกว่าช่องเราจะพัฒนามากเลยครับตอนนี้ครับ
มีไดไอเลยนะ
มีไดไอซ์ด้วยครับตอนนี้
import มาจากลุงพูน Channel
<laughs> ครับนี่ โอ้โหช่าง
ลุงพูน
คลาสสิกเหลือเกิน
ไปตะ ไดไอ
ไดไอซ์ฝั่งโน้นนะครับไดไอซ์โด <laughs> นี่
ไล่ยุงครับไล่ยุง
ไล่ยุงนะครับ
ได้คาถาอยู่
ครับ
ในบรรยากาศดีแท้
สุดๆลุงพูน
สุดยอด
อากาศก็เริ่มหนาวลงเรื่อยๆแล้วนะครับเย็นลงเย็นลงแล้วครับ
เย็นละ
ปุ้ยนี่เหมือนสายฮาเลยค่ะ
ไหน
คุณเบียร์
โอ้โหไหวถึงถึงไหมครับ
ปุ้ยมันเก๋
อ๋อแหมยังไม่แก่ครับได้ก่อนได้ก่อนได้อยู่ครับจัดไป
ได้ค่ะได้
เอาใบตองกล้วยหน่อย
เปลี่ยนมือเปลี่ยนมือ
เปลี่ยนมือแล้วให้เด็กวัยรุ่นทำบ้างนะครูเองนะครับ
ฮะ คนเฒ่าพักก่อน
ครับ
ชน
ยัง <laughs> แก้วสวยมากเลยเนาะครับ
สี่สิบบาท
ใช่
ไปดูคลิปที่แล้ว
ครับ
มีเบอร์คนลุงอยู่ เรียบร้อย
ครับเดี๋ยวเอามาใส่
รอกบอย่างเดียวลุงพูนกดดันลุงพูนก่อน
หม้อดินเนาะ ครับ
เดี๋ยวที่มันไหม้ออก ลุงพูนเอาไปชำแหละนิดนึง
ครับ
โอ้โหตับสด
ชำแหละ
ตับเลยนะ <laughs> ตับสดเลยนะ <laughs> ตับปลิ้นเลย
เดี๋ยวไปล้างกันครับ
เจ้าเดี๋ยวตั้งน้ำรอ
ได้เลย ครับ
เดี๋ยวผมจะลงไปอ่าข้างใต้ลำธารนู้นนะครับ
ฮะ
ได้เลยลุงพูน
เพื่อที่จะเอากบไปล้างนะครับผม
ครับลุงพูนไปคนเดียวนะครับ <laughs> ครับ
ว่าเล่นไปได้ครับ
โอเคครับ อื้อหืออากาศดีจริง
เติมถ่านก่อนนะหม้อมาตั้งคั่วพริกรอ
ครับนี่
คั่วพริกแกงหอมๆเอากบใส่ทีหลังเนาะรอน้ำเดือดเนาะ
ครับ รู้สึกว่าเราอลังการกันมากเลยนะทำเมนูกบบนดอยนี่เลยนะ
กบภูเขา
ครับกบภูเขาเลยนะ
รอน้ำมันห้อน
ครับ
เดือดแล้วค่ะลงแล้วนะเจ้า
เดือดนะ ครับไปแล้วครับ อืม ครับ
คั่วพริกแกงหอม
หอมๆเลยเนาะ ครับ โอ้ใส่จมูกแล้วครับหอมมากเลยอะ
หอมก็ ลมไปทางใด
ลงมาทาง beerทริปเลยครับ
เอาน้ำล้างโคกเลยนะ
ครับ
นี่
ได้เลย
หอมยัง
อลังการงานสร้างมาก แล้วก็น้ำล้างครกนี่คือสูตรความอร่อยของครัวคุณเอี้ยงเลยนะครับ
รอสักแป๊บนึงให้มันหอม
ครับ
หอมหอมคั่วสักแป๊บให้กลิ่นมันออก ที่จริ จริงถ้าเอากบไปพัดตัวก็ได้นะเวที
ครับ
แต่เราใส่ตอนน้ำเดือดก็ได้แล้วแต่
ได้เลยครับ
รอกบไหวละต้มน้ำรอลูพูนกันเนาะ
ได้เลย
ใส่แล้วนะจ้ามีที่อยู่ข้างใน
อ่ะ ไปแล้วครับ นี่ไงสูตรความอร่อยน้ำล้างครกครับ
อ่อมกบ
ครับ
หม้อดินโอ้หอมจริง
เมนูอ่อมกบหม้อดิน อืม
น้ำแบบต้องเยอะคลุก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 
ตัวก็ใหญ่นะ
เรียบร้อย
เนื้อเยอะนะครับนะ
เจ้า
น้องสแตมน้ำลายไหลแล้วมั้งเนี่ย
หอม
ยังค่ะต้องรอใส่กบก่อน
อ๋อ ต้องรอใส่กบก่อนนะโชคดีที่น้องสแตมกินกบได้นะครับ
อันนี้ปิดฝาไปเลยนะคะ
ครับ
รอมันเดือด เจ้า
ฝาก่อน หน้าที่ลุงพูนี่คือ
เอาสาย
<laughs> สายโหดสายโหด
สายโหดมาให้
ครับ อืม ก็เป็นมาแล่เนื้อก่อน
เขียงไม่ค่อยแน่นเนาะ
ให้ พอดีคำเนาะลุงพูเนาะ
ครับผม
ครับ
อ๋อลืม
อื้อหืออื้อหือ
ลุงพูน Channel ซอกกินซอกแอลก็ไปดูได้นะเจ้าทำอาหารเก่งมากวิธีต้องไปเรียนรู้นะ
จะทำหรือว่าจะทำหุ่นเนอร์
ครับ
<laughs> ซอกแอลพ่องซอกกินห้องเนาะ
ดูกัน ครับ
ครับ
ผมอ่ะเรียบร้อยครับผม
รอน้ำเดือดนะ
ต่อไปนี้ก็ยกหน้าที่ให้ครัวคุณนกเอี้ยงเนาะ
ได้เลยครับ
เจ้า รอน้ำเดือดสักครู่ไกลละ
ได้นะครับ
ว้าวน้ำเดือดแล้วไปทิพย์ว้าวอ่อมกบกับสาวงามนะอือตึงไส้ตึงขาใหญ่แต่ใหญ่ว่า
ระวังสะเด็นนะคะ
จ้า กบตัวละโลครึ่งนะจ๊ะนี่ อือใส่เข้าไปขาใหญ่มากด นักแตะนักหวานเนาะสแตมเนาะ
ล้นหม้อหรือเปล่าเนี่ย
ดีสแตมมากเรียบร้อยปิดผ้าอบก่อน เดี๋ยวมารอสุกเนาะจ้า
เดี๋ยวใส่ใบมะกรูดดับคาวหน่อยนะคะ
จ้า เรียบร้อยจ้ะปิดไว้ก่อน
ค่ะ
อ๋อ
บรรยากาศ
ดูเบื้องหลัง
แตมดู
หาได้ยากมากนะน้องภูเนาะ
ครับ
ครับ อื้อหือ เอาดูผลงานนะครับ โอ้โห
เดือดแล้วรอสุก
สวยมากเลยหอมมากเลยครับ อื้อหือดูดูไอกระทบหน้าเลนครับ อ่ะปิดก่อน รอสุกอย่างเดียวครับ อืม
อ่อมกบ
ครับดูดู ควัน
กบจริงๆดูเอาขาโชว์กัน
ควันระอุเลย
ลุงพูนว่าขาอุ้ยใหญ่
ครับนี่
อืม
อืมครับ
ขาขาวๆของเธอ
<laughs> อลังการเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ
นี่นี่ขากู้ขากู้ลุงพูนมาบอกกกแล้วเนอะวะ
โอ้โห ครับ น้องสแตมจะใส่ผักชีแล้วไปเลยจ้าสาวงามของเราครับโอ้โหอยู่กับเราค่ำมืดเลยตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วนะครับโอ้โห
จ้า
เรียบร้อยแล้ว
ว้าวแกงอ่อมขากบ
อืม หน้าตาดูดีมากเลยเดี๋ยวเราจะมาชิมด้วยกันนะครับ
ค่ะ เสร็จเรียบร้อย อร่อยเหาะแน่นอน
ได้เวลาแล้วโอ้โหนาทีสำคัญครับน้องสแตมจะมารับอาสา อ่า
ค่ะ
หน้าที่อันทรงเกียรติ <laughs> โอ้โห
โอ้โห ขาคู่เลย
ครับ ไปแล้วครับ อือหือ
น้ำมันด้วยนะจ๊ะ
ครับ
ตับมันด้วย
ดูดูดู ไม่ธรรมดาครับเมนูในวันนี้ครับ ไม่ธรรมดาตรงมากินบนยอดดอยนี่แหละ <laughs> ครับ อากาศมืดๆไปเลยนะครับนะครับนี่ หอมมากเลยครับ
หอม น้ำ
น้ำด้วยครับดูดู
เรียบร้อย
ว้าวเต็มโชว์เลยครับอื
กินไปกันเจ้า
อ
อย่างชูบชาบ
จ้ะ
หอมขนาดค่ะ
ชูชาชูชาบ
ครับ
ล้ำจะได้ลืมข้าวนึ่งมา
ครับ ก่อนที่เราจะกินกันต้องให้เจ้าที่เจ้าทางก่อนนะครับ
เปิดกินก่อนฮะ
ครับเดี๋ยวก็เชิญเขามากินเนาะครับ ก็เป็นประเพณีของคนภาคเหนือนะ
จิ้มให้หน่อยก่อนนะฮะเอาขาอุ้ยหน่อย
ครับ ครับ
เรียบร้อย
ครับไปเลยครับสายฮาครับ
สองหม้อ
สวยงามลุงพูนอ่ะลุงพูนระวังนะเดินดีๆ ไปเลยครับ นะครับ สุดยอดบรรยากาศครับ อ่ะเติมก่อนโอ้โห
น้ำชาของเรา
แก้วแบบสวยงามมากเลยแก้ว
ลุงภูลืมเติมน้ำชาเนาะ
อือหื
วันนี้ครัวคุณนกเอี้ยงเป็นตากล้องนะครับ
อ
แม่นแม่น
ครับ ก็ขอบคุณลุงพูนมากเนาะที่พามาสถานที่สวยๆ
ครับผม
เตรียมของให้เราตัวนะเครื่องปรุงต่างๆ
อย่างนี้นะ ใช่ แล้วก็น้องสแตมที่มาเป็นสีสันในคลิปนี้นะครับเนาะ
จ้ะ ค่ะ
แล้วก็นางเอกสายฮาเป็นไฟให้เราด้วยขอบคุณมากเลยนู่นโอ้โห
ฮะ เตรียมนอนแล้วกันน้องเสียดายเนาะผู้มีภารกิจ
นะ เดี๋ยวกินด้วยกันนะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตลุงพูนชิมเลยครับน้องสแตมมาเลยครับ
จิ้มแกงออมปีเฮ้อจ้อน
เปิดแล้วเนอะ
หืมขากะขาขาวๆ
ตับมันขมไหมวะ
เนาะ
ฮะ
ลองดูลองดู ลองดูฝีมือลุงพูน
เดี๋ยว
ครัวกบดู
โอ้โหมีคนเล่นประทัดด้วยมีคนเล่นประทัดด้วยนะ
ฮะใครมาจิ้มทบนี่นี่ ขาอุ้ยอุ้ยเลยนะ
เอาแก้ววางข้างล่างเนาะ
อ่าได้ได้ได้
ขาขาวๆโทษสแตม
มันเทิบ
ชิมกันนะครับ
อือหือ
อืม อร่อยมากเลยครัวคุณเอี้ยง
อร่อยครับ
ล้ำก่อ
ไปห้า
ครบรถเหรอ
เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวขอหลังกล้อง
ครับ
ครบรสครับ
น่าน่า
สายฮาช่วงนี้ขอขอล้างกล้องแล้วกัน
อืม ครับ
ล้ำก็น้อง
ทำค่ะ แต่ว่าอันใหญ่
กิน ครับ
<laughs>
กินกันเลยนะอันนี้คือบูหิมะเนาะ
จ้ะ
กินแทนข้าวเหนียวหรือเปล่าไม่ใช่
นี่เหรอซาลาเปาอ่ะพี่เบียร์ที่ตลาด
อืมซาลาเปา
อืม
แกนห้าบาทคุณลุงแถมให้หนึ่งลูก
ขนมเยอะแยะครับ
ข้าวมันปิ้ง
น่า
ข้าวมันปิ้งไงแฮมน่ะ
ได้ครับ
ไข่นกไข่นก
ไข่นกกระทาคืนนี้เราจะปาร์ตี้กันสักพักนะ
ครับ
ขออนุญาตนะครับ
ตามเดียวเนี่ยเดียว
อืม
มาจัดครับ
ครับ
อร่อยครับ
อ
มีขนืมไข่หงส์ครับ
ม
ไข่ห่านเฮ้ย
ไข่นก
ไข่นก
เข้าปากไปแล้วเอาออกมาเนี่ย
อืม
อืม
แก้วสวยมากเลยอะ แก้ว
อืม
ตับ
คุณลุงเนาะ
สี่สิบบาทนะ
นกค่ะ
ครับ
หาซื้อที่ไหนไม่ได้แล้วนะ
นะครับแก้วเนาะสวยงามมากนะครับเนาะ
จ้า
ครับ ครับเดี๋ยวหลังกล้องนี้จะกินกันเรื่อยๆนะครับแล้วกับบรรยากาศแบบค่ำคืนอันมืดมิดสนิท
ครับ
ตอนแรกว่าจะนอนแต่ว่าไปทำธุระเนาะ
ครับ
ยังไงก็ขอบคุณน้องสแตมมากนะจ๊ะขอบคุณน้าสาวงามขอบคุณอ่าลุงพูน
จ้า
Channel นะครับเนาะ
ครับขอบคุณครับผม
ขอขอบคุณน้องนางเอกสายฮานะครับเนาะ
ค่ะ
เจ้าขอบคุณเจ้านักเจ้า
ครับที่มาเป็นไฟให้เรานะโอ้โห
<laughs>
ครับยังไงเจอคลิปหน้าครับว่าเราจะไปลุยกันที่ไหนนะครับโอ้โหบรรยากาศสวยงามมากครับ
จ้ะ กินไปเรื่อยๆไปละไปละ
ไปแล้วเหรอครับคุณเบียร์
นะ
ไปแล้วเหรอครับ
ไปแล้วครับ
ทำไมไวไวครับ
ไหวไหมง่ายไหม
ไปไวไม่
เอ้ย ครับ
แต่ว่าหลังกล้องเรายังอยู่ที่นี่นะครับเราจะกินกันไปยาวๆครับผม
ครับ อ่ะลืมไปลืมไปคุณพูนมีอะไรฝากเพื่อนๆไหมครับเนี่ย
ครับ อ๋อก็ฝากช่องลุงพูน Channel นะครับเซาะกินเซาะแอลแถวๆในป่านี่แหละครับ <laughs> ป่าไหนมอเนอร์ <laughs>
โอ้โห ครับ
เจ้า เจิญสายฮามาจิ้มของยามแรง
เด็ดเด็ดเด็ด ครับอ่ะอันนี้ปิดท้ายคลิปจริงๆนะครับนะสายฮามาเลย
อ่า
จ้ะ
จ้ะเดี๋ยว beerทริปนั่งเป็นกำลังใจโอ้ไม่ใช่
ครับ
อยู่หลังกล้องกลัวใส่ห้าหิว
กินกิน
ครับ
อยู่ค่ะขอบคุณนักๆนะคะ
เจ้า เจ้า
จ้ะ
ไส้อย่างค่ะ
โอ้ตรงในเด็ก
โอ้ดูดู
โอ้อัญชัน
อันชันนะ
อัญชัน
ไส้มันจ้า
ไส้อย่างสแตม
มา
ที่น่าจะใช่มัน
พูนเกซาเปาอะ
เอาเอานี่แล้ว
นะครับ
ไส้อย่าง
กันครับ
ไส้กล้วย กินตับ
อ๋อ
ขอขาแล้วกันนะครับ
เอาเลยครับอันนี้คือแถมท้ายคลิปนะครับเออครับ
ค่ะอุ้ยอุ้ย
มาแล้วหนู
โอ้ยอย่างนะแต่ฮะ
พี่เอียงบอกว่าเอาขว้างเลยว่ะ
ครับ
ครับ
เอาของดีไปขวางหมดครับผม
ไปเอาไปเอาขว้างอะค่ะ
ครับ
ตับค่ะ
ของดีของลำ
โอ้โห
นุ่ม
นุ่มเลยเนาะ
นุ่มครับ
อืม
มันละลายในปากเลยจริงค่ะมาได้แบบคุยนะ
ครับครับ อืม ครับ
ลองลองชิม
ลองชิมดูค่ะ
ครับเอาเลย โอ้โห เป็นไงบ้างน้องเหียว
อืม
นี่นางเอกช่องลำพูน
เอามาร้อยตัวก็กินร้อยตัวเลยค่ะ
โห
โอ้
เอางั้นเลยเหรอ
กบนะ
ไอ้อะ
โห
ตัวโลเกิงนะ
อืม
ได้ก่อนลุงบุญ
เดี๋ยวไปถามคนขายกบกันเนอะ
สเต็มยังชอบเลยนะ
ตอนนี้เราก็จะห่อให้น้องสแตมกลับไปกินที่บ้านนะ
ขอบคุณค่ะ
ครับนี่โอ้โห
ทำเยอะหม้อ
ทำเยอะมาก
กบโลปลายอะ
ครับ
แต่สเต็มบอกว่า
ครับ
ปิกใจคอขอปิกนะคะ
อร่อย กินข้าวนึ่งเนาะ
ตอนแรกจะกินมดลึงแล้วเนาะ
ครับ
แต่ใส่ฮาคอกันเลย เออใส่ฮาคออ่ะน้องสเต็มขอคือน้องสเต็มนะ
น้องสแตมขอ
เพราะ
อ่าเต็มเต็มสิบนี่คือเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อย
รสชาติรสชาติ โอ
ร้อยเต็มสิบให้ร้อยเลย
้
ค่ะ
น้องเขาบอกว่า
ลำเจ้าลำ
เออหนูขอห่อไปกินที่บ้านด้วยพี่เจียเดี๋ยวที่ไม่เป็นเสร็จเอาไปเลยจ้า
จ้ะ
<laughs> แล้วคนลอยเลยคนนี้นะทำอาหารเนาะ
สูตรเอี้ยงเองง่ายง่าย
ครับ ครับ ก็ถ้าอยากได้สูตรเดี๋ยวว่างๆครัวคุณอาจจะทำในช่อง ครัวคุณเอี้ยงเซาะทำชิมเนาะเพราะว่าเป็นช่องทำอาหารโดยตรงนะแต่ก็มาทำอาหารในช่อง
เจ้า ออมกบออมกบ เจ้า
beerทริปบ่อยมาก
บ่อยค่ะเป็นแม่มือเลยแม่งานเลย
<laughs> ครับ ครับ ว่างน้องสแตมมาทำได้นะเจ้า
เจ้า
ครับ
คือสแตมบอกว่ารสชาติเป็นไง
อ๋อ
ตับอะ
ครับอ่ะ
ตับเป็นไง
ตับตับเป็นไงบ้าง
บอกเลยว่าลำกับตับไก่ค่ะ
โอ้โห
วาย
เราจะ
ลำกว่าตับไก่อีกครับ
มันละลายในปากแล้วเหรอ
ครับ
เรามันนุ่ม
ครับน้ำมันเย็นจังเลยตอนเนี้ย <laughs> หนาวมากเลยเสื้อก็ไม่ยอมใส่นะ
น้ำเย็น อ่ะ
<laughs> ครับ
เอาเตาไฟไหมครับคุณเบียร์
อ๋อ
สัมภาระ
เก็บ
เก็บ
ถึง
สัมภาระเนาะ
สัมภาระนะครับ
เวลาแล้วเนาะ
ครับ
ถึงเวลาเตรียมครัว
ครับโอ้บรรยากาศดีมากเลยหนาวๆแบบนี้นะครับ
ขี่หีท้องเมียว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 
ครับ
จริงๆคุณเบียร์นี่ไม่อยากกลับนะครับตอนนี้
แม่น
หนีไม่
นอนนี่
อยากจะอยู่
ออกเลยนะ
ก็ได้เหรอ
ที่นี่ครับ
หนีไม่ออกแล้วเนี่ยเนาะ
หนีไม่ออกใช่ไหมครับ
<laughs>
<laughs>
ครับ
เดี๋ยวตอนดึกๆประมาณสักตีหนึ่งตีสองเราจะไปเอาไม้ข้าวหลามมาเผากัน
น่ะ
ห้างไว้เฮลกะ
<laughs>
เอางั้นเลยนะ ครับขอบคุณลุงพูนมากๆครับตา
ตะนักเจ้า
ครับขอบคุณครับ
กล้องครับ